อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก้อยค่ะจาก Koy Creates in Texas ค่ะวันนี้นะคะก้อยพาทุกคนนะคะมาชิลๆชมทุ่งดอกไม้ค่ะแต่เนื่องจากว่าก้อยมาที่นี่ครั้งแรกนะคะในการที่จะขับรถหาทุ่งดอกไม้มันก็เลยยากสักหน่อยเพราะเราไม่รู้จุดนะคะและส่วนใหญ่ที่ที่มีดอกไม้เยอะๆนะคะ ก็จะเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ที่มีดอกไม้เยอะๆเป็นทุ่งเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นที่ส่วนบุคคลซึ่งเราก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายวิดีโอในที่ของเขาได้นะคะก็แค่ยืนอยู่ที่นอกรั้วนะคะ โอ้สวยมาก ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลเขานะเราเข้าไปไม่ได้ ดอกไม้ที่ก้อยกำลังพูดถึงนี่ก็คือดอก bluebonnet นะคะเป็นดอกไม้ที่มีสีฟ้าๆหรือว่าสีน้ำเงินหรือว่าบางพื้นที่ก็จะเป็นสีม่วงนะคะแบบที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เล่าประวัติคร่าวๆกันนิดนึงนะคะดอก bluebonnet นี่นะคะได้มีชื่อเป็นทางการว่า bluebonnet นี่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะย้อนไปก่อนหน้านั้นผู้คนก็จะเรียกกันตามท้องถิ่นนะคะแล้วแต่พื้นที่นะคะบางที่ก็จะเรียกดอกหญ้าควายนะคะบางที่ก็จะเรียกดอกกระต่ายบางที่ก็จะเรียกดอกหมาป่านะคะแล้วแต่พื้นที่นะคะหลังจากนั้นก็ได้รับชื่อว่า bluebonnet นะคะที่มาของชื่อ bluebonnet นี่ก็คือคำว่า bonnet นี่คือแปลว่าหมวกคลุมผมของผู้หญิงนะคะซึ่งจะเป็นหมวกคล้ายๆนั่นอะไรอ่ะ คนหรืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะไร ซึ่งก็จะเป็นหมวกคล้ายๆหมวกคลุมผมอาบน้ำนะคะของผู้หญิงนะคะซึ่งในสมัยนั้นก็ก็ไม่มีแฟชั่นอะไรมากมายนะคะหมวกก็จะเป็นหมวกทั่วๆไปธรรมดา ทำไมก้อยถึงพามาชมดอก bluebonnet ก็เพราะว่าดอก bluebonnet นี่เป็นดอกไม้ประจำรัฐเท็กซัสค่ะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท็กซัสได้ทำการจดทะเบียนว่าดอก bluebonnet เป็นดอกไม้ประจำรัฐเท็กซัสค่ะ ชาวเท็กซัสนี่ก็มีความภูมิใจมากเลยนะคะ เพราะว่าดอก bluebonnet นี่นะคะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ ไม่ว่าสภาพดินในเท็กซัสจะเป็นอย่างไรนะคะ จะแห้งแล้งหรือว่าจะมีน้ำแข็งปกคลุมนะคะ ดอก bluebonnet ก็จะสามารถกลับมาเบ่งบานได้ในทุกๆปีเลยค่ะ
ดูค่ะ มีความสุขมากเลยอะ อยากจะปูผ้านั่งแบบปิกนิกเลยอะ
และเขาก็จะมีช่วงระยะเวลาในการบานแบบนี้นะคะ เต็มที่แบบนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ตั้งแต่ต้นฤดูสปริงก็คือต้นเดือนเมษาไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาค่ะ
ในช่วงสปริงอะนะคะ ดอกไม้ก็จะเบ่งบานดูสิมีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ bluebonnet นี่จะเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะเนี่ยเขามีฝักคล้ายๆถั่วเลยเห็นไหม เขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะนะคะ มีสีแดง สีฟ้า สีน้ำเงิน บางพื้นที่ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีแดงนี่เขาจะเรียกว่าดอก firework นะคะ ดอกพลุนะคะ สวยอะ หอมด้วยเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อุ้ย บ้านนี้แบบเป็นทุ่ง ทุ่งดอกไม้เลยอะ สวยๆ
ส่วนสถานที่ที่เหมาะในการชมดอก bluebonnet นี่นะคะ จริงๆแล้วจะเห็นได้ตามข้างทางทั่วๆไปเลยนะคะ ในถนนไฮเวย์ของเท็กซัสเนี่ยนะคะ แต่ว่าเมืองเมืองนี้ค่ะ ขึ้นชื่อเลยนะคะ ชื่อว่า Chappell Hill นะคะ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆค่ะ
อันนี้เป็นดอก bluebonnet ที่ขึ้นตามข้างทางนะคะ โดยจริงๆแล้วดอก bluebonnet นี่ก็เห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ ตามข้างทางอะนะคะ โดยเฉพาะถนนแถวแถวเมืองนี้นะคะ Chapel Hill เนี่ยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูดิ สงบ เงียบสงบมากเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ คุณเจ้าของบ้าน อุ๊ย สวยมากเลยดูดิ ดอกไม้เขาสวยอะค่ะ ข้างหลังบ้าน โอ้โห เป็นทุ่งเลยอะ สวย เดี๋ยว จะขอเดินไปถ่ายตรงนู้นนะ เขาจะยิงเราไหมวะ แต่เหมือนไม่มีคนอยู่นะ ไม่มีรถจอดสักคัน แล้วตรงนี้ส สวยมากเลย อุ้ยดูค่ะดูค่ะ ดูตรงนู้นค่ะ เห็นไหม โอ้ย ฉันอยากจะเอาผ้ามาปูนั่งจังเลยอ่ะ โอ้ย สวยค่ะ เดินเข้าไปที่ของเขา เขาจะตีเราไหมวะ โอ้ย สวยค่ะ ดูค่ะ มันมีดอกไม้หลายชนิดมากเลย เฮ้ย สวยเนาะ โอ้ย นั่นคงจะมีความสุขนะ อยู่บ้านที่นี่ แถวนี้ ดูสิ นั่งดูดอกไม้ เช้ายันเย็นเลยอะ หมาบ้านนู้นเห่าก้อยแล้วไปดีกว่า สวย
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเขาได้มีเทศกาล Bluebonnet Festival ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นตลาดนัดเล็กๆกันนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปเดินชมตลาดนัด หลังจากเดินเที่ยวชมตลาดนัดกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาอาหารกลางวันกินกันค่ะ
โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ย อุ้ย แก้ว bluebonnet เขา paint มัน bluebonnet นะคะ มีป้ายดอก bluebonnet เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ ร้อยเก้าสิบห้า โอ้ แพง แพงอยู่ ของค่อนข้างแพง อืม สวย ดูคนที่นี่เขารักดอก bluebonnet มากเลยดูสิ มีแก้ว paint bluebonnet ขายด้วย สวยอ่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่าลมแรงมากเลยอ่ะ โอ้บ้านนี้น่ารักน่ารักอะค่ะ บ้านแบบโบราณโบราณน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ my god ดูสิลมมันแรงมากจนเขาจะต้องแบบจับ <laughs> จับเต็นท์ไว้กลัวปลิวน่าสงสารมากเลย <laughs> อันนี้น่ารักมากเลยอะ อันนี้มันทำยังไงเนี่ยน่ารักน่ารัก โหของเยอะมาก เดินไปตรงนู้นก็จะมีเต็นท์เสื้อผ้านะคะ อันนี้ขายอะไรอะคะ เทียนเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นร้านเอ่อกาแฟ ร้านกาแฟร้านอาหาร ร้านอะไรอะ นี่มีกรอบถ่ายรูปน่ารักน่ารัก ไปยืนถ่ายรูปนะคะ มีกรอบให้เสร็จเลย ชอบบ้านเก่าๆ สวย เป็นร้าน ดิแม้แต่กล่องกระดาษทิชชู่เขายังเป็นดอก bluebonnet เลยอะ ท้องก็เริ่มหิวแล้วค่ะ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินที่ร้านตรงนี้นะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ในใจกลางเมือง Chapel Hill ค่ะ ไปค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมก้อยถึงเปลี่ยนชุดนะคะ มันคนละวันกันนะคะ วันนั้นก้อยมาถ่ายที่นี่ครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ก้อยมาเนี่ยเขาจะมีเทศกาล Bluebonnet Festival พอดีค่ะ แต่ว่าลมมันแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็คนก็เยอะรถก็เยอะนะคะ แล้วก็ก้อยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทุ่งดอก bluebonnet หรืออะไรนะคะ วันนี้ก้อยก็เลยได้โอกาสนะคะ มีวันหยุดก้อยก็เลยขับรถมาคนเดียวเลยค่ะ ได้มีโอกาสมาแวะกินอาหารที่ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Beaver Kitchen นะคะ ร้านน่ารักมากๆ เป็นร้านแบบเก่าๆโบราณโบราณนะคะ คนก็เก่าๆเนาะ I will go with uh grilled cheese. มาแล้วค่ะอาหาร เป็นเอ่อปลาย่างนะคะ กับกระเจี๊ยบชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็มี mashed potato อยู่ข้างอยู่ข้างๆนะคะ กินเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะรีบกินดีกว่านะคะ เพราะว่าคนรอคิวยาวค่ะ เมืองนี้น่ารักมากเลยค่ะ เล็กนิดเดียวค่ะ ดูดิ ใน downtown ก็จะมีร้านอยู่ไม่กี่ร้านเองนะคะ แต่ว่าคนที่อยู่ละแวกนี้นะคะ แบบคนมีตังค์ทั้งนั้นเลยอะ่ะ เพราะว่าบ้านแต่ละหลังก็จะเป็นฟาร์มเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี museum อยู่ข้างในด้านนี้นะคะ ตรงเข้าไปในนี้ แต่ว่าก็คงไม่ไปอะนะคะ ดูแล้วมันเงียบๆอะค่ะ แล้วก็มีโบสถ์อยู่ สมัยแต่ก่อนเขาคงจะไว้แบบแสดงเล่นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะศาลาประจำหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย Russell Store นี่เป็นร้านขายต้นไม้นะคะ วันนั้นก็ได้ต้นไม้ไปสองต้นนะคะ จากร้านนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะขายเสื้อผ้าแล้วก็พวกของที่ระลึกนะคะ ดูตึกดิ แบบโบราณโบราณ ตรงนี้เป็น museum นะคะ แต่ก้อยคงไม่เข้าไปนะ ดูแล้วมันเงียบมากแล้วก้อยมาคนเดียว เนี่ยค่ะ museum ถัดจาก museum ไปตรงนู้นก็เป็นโบสถ์นะคะ แล้วด้านข้างๆถัดไปแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านคนน่ะนะคะ อันนี้ก้อยเดินอยู่ด้านหน้า museum นะคะ มันเงียบเกินไม่มีคนไม่กล้าเข้าไป ดูขลัง นี่ค่ะรถม้าค่ะ โอ้นี่ของโบราณเลยค่ะ รถม้าค่ะ โอ้สมัยแต่ก่อนราคา สิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญ ถึง สี่สิบ เหรียญนะนะ แต่เงินในสมัยแต่ก่อนนะเนาะก็ เซนหนึ่งนี่คือคือเยอะแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรา กลับกันเลยดีกว่านะคะ ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของก้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วคลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะพาไปกินไปเที่ยวไปลุยที่ไหนในเท็กซัสอย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?